FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่มีความสำคัญ งดงามเข้มขลังและได้รับความนิยมมากๆ อีกหนึ่งรายการเหรียญขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมานะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ซึ่งเหรียญนี้หลายท่านหลายคนนะครับ ให้ ฉายาและขนานนามเหรียญนี้ว่า เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ จริงๆแล้วคือเหรียญ บำเพ็ญบุญที่ระลึกอายุครบ 80 ปี องค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ บนอาสนะนะครับ ด้านบนมียันปรากฏอยู่นะครับจารึกข้อความพระราชวิทยาคมหลวงพ่อคูณนะครับ รักชาตินะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ ประทับยันอยู่ตรงกลางจารึกข้อความบำเพ็ญบุญฉลองอายุครบ 80 ปี 4 ตุลาคม 46 นะครับ บ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟที่สวยมากๆนะครับ ผมให้ชมนะครับ ยิ่งมีแสงกระทบก็จะมีเงาให้เห็นนะครับ ด้านหลังนะครับชัดเจนบำเพ็ญบุญ ฉลองอายุครบ 80 ปีนะครับ มียันปรากฏอยู่อย่างชัดเจนนะครับ 4 ตุลาคม 2546 วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมแต่มีเหลี่ยมทั้งหมด 8 เหลี่ยมนะครับ จริงๆ เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญทรงสี่เหลี่ยมแต่มีเหลี่ยมทั้งหมดถ้านับจริงๆก็ 8 เหลี่ยมนะครับ พลิกมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็นโฟกัสสำคัญมากๆที่เป็นที่นิยมมากๆก็คือ องค์หลวงพ่อคูณประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์อยู่ที่ด้านหน้าเหรียญนะครับจะเรียกว่าความพระราชวิทยาคม หลวงพ่อคูณรักชาตินะครับ ด้านบนมียันปรากฏอยู่เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี 46 ได้เลยความนิยมมากถึงมากที่สุดนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ได้เช่าบูชาพระเครื่อง จากช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังทุกอย่างในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ตามคอนเซปต์ที่ผมได้ให้ไว้ว่า บูชาพระด้วยศรัทธานะครับ บูชาพระเครื่องด้วยศรัทธาจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาสมดังใจนะครับ ดังนั้นท่านใดที่สนใจพระเครื่องรายการไหนรวมถึงพระเครื่องขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ให้รีบติดต่อผมโดยด่วนเนื่องจากมี FC หลายท่านสนใจเหรียญอยู่เรื่อยๆนะครับ เหรียญทุกรายการของช่องเรามีจำกัดนะครับ ผมไม่ได้หมุนเวียนเข้ามานะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ในช่องของเรา และก็ได้ให้ FC เช่าบูชานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ